ที่จังหวัดกระบี่ค่ะนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติก็ต่างพากันมาเที่ยวคลองรูดและแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศกันอย่างคึกคักเลยเพื่อลบอากาศร้อนเพราะช่วงนี้อากาศก็เริ่มร้อนนะ
อืม
ก็ทำให้ในจังหวัดกระบี่เนี่ยก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศคลองรูดตำบลน่องทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำที่เป็นน้ำจืดพุดมาจากซอกหินใต้พื้นใต้ดินนี่แหละมีน้ำใสเหมือนกระจกเลยนะคะว่าเหมือนกระจกเลยแล้วก็เย็นสดชื่นรวมถึงมีทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยน้ำใสที่เป็นเบื้องหลังเป็นป่าและภูเขาประกอบกับท้องฟ้าสีครามจึงทำให้บริษัทผลิตภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เหมือนจูราสสิกเวิลด์นี่แหละเขาก็มาใช้คลองรูดจังหวัดกระบี่เป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อืมค่ะ อืม อ่า อ่าแล้วก็นอกจากนี้ที่คลองรูดเนี่ยค่ะเขาก็จะมีบริการเช่าเรือคายักนะคะเอาไว้พายแล่นในแหล่งน้ำนี่แหละค่ะมีความยาวตั้งแต่ปลายน้ำจนถึงต้นน้ำเนี่ยระยะทางประมาณโลครึ่งนะคะใช้เวลาพายเรือไปกลับก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะแล้วแต่เราอีพายความเร็วเท่าไรนะโดยตลอดเส้นทางค่ะก็จะมีจุดพักให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักกันให้ให้เหนื่อยให้เหนื่อยนะหรือว่ามีจุดที่ไว้ลงเล่นน้ำพันนี้แหละค่ะก็จะมีร่มเงาต้นไม้ที่ปกคลุมตามธรรมชาติแต่ว่าใครที่ว่าไม่ถนัดพายเรือเนี่ยหรือว่าเด็กแหลกเนี่ยค่ะก็สามารถจะลงเล่นน้ำแล้วก็มีสไลเดอร์ที่ทางน้ำลอดกันนะคะโอ้นี่น้ำเขาใส่จริงเลยพี่เท่าแกรนนะ
อืม เหมือนกระจกเลยไหมเหมือนกับที่เขาว่าไหมแหละเดี๋ยวเราก็วิวสวยมากเลยมีภูเขาอยู่ข้างหลัง
อืม นั่นแหละค่ะเอาไปเที่ยวกันให้ได้ที่คลองรูดนะคะนี่เขามาท่ายทำนั่งร่างกันด้วยนะ เอา
อืม